รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลาของความอภิรมย์ทางปัญญากับรายการพุทธปัญญาภิรมย์แล้วนะคะ
วันนี้ค่ะพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิระเวทีเจ้าอาวาสวัดดุสิดารามกรุงเทพจะมาชวนทุกท่านค้นพบพลังและประโยชน์ของสติซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะในช่วงนี้
ช่วงธรรมาภิรมย์
ขอเจริญสุขสวัสดีในธรรมะ แด่ญาติโยมท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่สนใจหลักธรรมะภาคปฏิบัติ เราท่านทั้งหลายมีชีวิตอยู่ได้ด้วยอาศัยตัวธรรมะ ธรรมะที่สำคัญก็คือตัวบุญเราแสดงว่า ตัวบุญก็ต้องมาจากมีธรรมะถ้าเราไม่มีธรรมะบุญก็จะมีไม่ได้ ตัวธรรมะคือเราทำหน้าที่เหมือนที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านพูดว่าธรรมะคือตัวหน้าที่ธรรมะคือความถูกต้องก็ได้แล้วแต่ ธรรมะนี้เป็นหลักสำคัญก็คือพระธรรม พระธรรมซึ่งเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งประกอบไปด้วยพระปริยัติสัทธรรมปฏิปัตติสัทธรรมและปฏิเวทสัทธรรม ธรรมะที่ว่านี้นี่ก็คือที่สำคัญก็คือตัวปฏิปัตติสัทธรรม ปฏิปัตติสัทธรรมนั้นเป็นหลักเรานำธรรมะมาปฏิบัติ เหมือนกับที่เราเคยได้ยินคำว่ารู้ธรรมะชนะผู้อื่นแต่ถ้าปฏิบัติธรรมะชนะใคร ก็ไม่ต้องตอบแล้วชนะตนเองชนะตนเองก็คือชนะกิเลสแสดงว่าชนะตนเองที่ไม่เป็นตัวของตัวเองเป็นตัวของกิเลสมากกว่า เป็นตัวของสิ่งที่เหมือนกับว่าเราเป็นร่างทรง ให้ใครมาเข้าทรงเราแล้วก็ผลักดันเราอย่างไรนั้นแต่ถ้าผู้ที่มีธรรมะแล้วนี่แสดงว่าเราจะเป็นร่างทรงไม่ได้เลยที ไม่มีใครกล้ามาเข้าทรงแล้วเพราะเรามีสติสมบูรณ์หมดแล้วนี่ธรรมะคือตัวสติ นั่นนะสตินี่เป็นตัวสกัดกั้นได้หลายอย่างสตินี่แปลว่าความแล่นเร็ว ที่จริงสตินี่มาจากศัพท์บาลีมาจากสารธาตุธาตุก็คือรากศัพท์ที่มีอยู่เดิมสารธาตุเป็นอย่างนั้นแต่เขาลงติปัจจัยเลยกลายเป็นสติ สารติติสติอะไรตามวิเคราะห์ศัพท์ ท่านญาติโยมเคยเห็นคำว่าสโร สโรบาลีแปลว่าลูกศรแปลว่าลูกปืน ลูกศรและลูกปืนนี่เป็นหลุดจาก กระบอกปืนแล้วเนี่ยมันไปเร็วไหม ต้องไปเร็วสกัดกั้นสิ่งฝังหน้าเป็นอันว่าเจาะเข้าไปเลยแหละถ้าผู้ที่พกลูกปืนคือสติน่าจะดีใช่ไหม สกัดกั้นสิ่งไม่ดีได้นี่จะทำอะไรให้พกอย่างนั้นได้ นั่นแหละมันต้องไปเร็วไปเร็วสกัดสิ่งไม่ดีแต่สกัดไอ้สิ่งดีสิ่งดีเขาก็สิ่งดีเขาไม่ทำร้ายหรอก แต่จะทำร้ายสิ่งไม่ดีแต่นั่นแหละเรามีสติไม่ทั่วถึง เรายังมีสติไม่ อะไรไม่หนักแน่นพอ นี่ก็เหมือนกัน ธรรมะตัวสตินะที่ว่าเป็นพลังและเป็นประโยชน์ในการใช้งานในเป็นประโยชน์ได้หลายอย่างนะ ยกตัวอย่างก็ได้ถ้าเจริญสติเนี่ยลดความฟุ่มเฟือยก็ได้ ถ้าเรามาคิดดูโยมที่ไปปฏิบัติธรรมที่วัดช่วงปีใหม่ก็มีอะไรก็พูดให้เขาฟังบ้าง ถ้าเรามีสติเนี่ยสติบางทีเราต้องรู้ทันก่อน ในหลักการเนี่ยในหลักของธรรมะมีบางบทว่าสติสัมปชัญญะ ในหลักการปฏิบัติสัมปชัญญะต้องมาก่อนสติ สัมปชัญญะคือความรู้ตัวซึ่งนักปฏิบัติจะใช้คำว่ากำหนด กำหนดก็คือตั้งหลักตั้งหลักก็คือยืนเฉยๆก่อน ไม่เชื่อลองดูก็ได้สุนัขที่ก็ดุ ดุมากมีสายบิณฑบาตที่วัดสมัยก่อน โยมบ้านโยมใส่บาตรบ้านประจำ ใส่บาตรประจำมีสุนัขดุ เขาจะปล่อยตอนกลางคืน ปล่อยกลางวันแล้วต้องจับมาล่ามแล้ว แล้ววันนั้นปล่อยกลางคืนแล้วมันล่ามไม่ทันตอนเช้าเราไปรับบาตรพอดีเลยและสุนัขยังไม่ทันล่ามแล้วมันเป็นไงบ้างก็ถามดูสิ แล้วเป็นไงบ้าง ไอ้ทีนั้นมันก็มาเลยแต่เรามีลูกศิษย์ถือย่ามถือปิ่นโตสมัยก่อนปิ่นโตด้วยลูกศิษย์นี่เขาก็นั่งเลยเขานั่งนิ่งเลยก็นั่งยองๆแบบนี้แบบนั่งยองๆสุนัขเรา ก็หยุดแค่นั้นแล้วไม่กล้ามาอีกเลยแสดงว่าถ้าเราตั้งหลักนี่มันก็ดีเหมือนกันนะ ไอ้นี่สตินี่เป็นตัวตั้งหลักถึงจะดุอย่างไรมันก็ไม่รู้ว่ามาไม้ไหนเหมือนกันคงคิดอย่างนั้นนั่นแหละมาไม้ไหนธรรมดาคนอื่นเขากลัว กันเลยก็กัดได้สบายเลยแต่รายนี้ จะว่ากลัวก็ไม่กลัวไม่ได้ทำท่าทำทางเลยถ้าต่อสู้มันก็ไม่ได้มันมีอารมณ์เหมือนกันนะสุนัขนะถ้าต่อสู้นี่ก็ไม่ได้ต่อสู้เลยก็นั่งลงเลย นั่งลงเลยเขาก็หยุดทันทีเลยเหมือนกัน หยุดทันทีเลยไม่มีสัญชาตญาณเป็นอย่างนั้น ดังนั้นนี่เราต้องตั้งหลัก ตัวสัมปชัญญะตัวรู้ตัวเนี่ยสัมปชัญญะถ้าเรากำหนดถ้ากำหนดรู้แล้วจะรู้ทันอย่างยกตัวอย่างให้ที่โยมที่ไปปฏิบัติธรรมที่วัดฟังว่า ลดความฟุ่มเฟือยได้หลายอย่าง เหมือนกับญาติโยมเนี่ย พอช่วงนี้ก็ยังไม่ถึงเทศกาลปีใหม่อย่างยกตัวอย่างที่ไหนก็ได้ ไปที่ห้างสรรพสินค้าไหนก็ได้ไปถึงไปเห็นสมมติไปเห็นกระเป๋าถืออย่างที่โยมผู้หญิงก็ถือกันนะหรือไม่ก็รองเท้าส้นสูงๆรองเท้าหนังอย่างดีเลย คู่หนึ่งเขาเขียนราคา 3,000 เสร็จแล้ว 3,000 แล้วเขาขีดขีดแล้วก็เขาใส่ว่า800ไว้ข้างล่างแสดงว่า 3,000 ยังเหลือเท่าไหร่800แสดงว่าเห็นแล้วนี่ พอเห็นแล้วท่านนักปฏิบัติเห็นก็คือเห็นเห็นแล้วมันก็จบแค่เห็นแต่เห็นแล้วมันอยากได้จริงไม่จริงอ่ะเอ้าก็ทำไมต้อง 3,000 ยังเหลือแค่800นี่มันเรื่องอะไรไปซื้อที่อื่นมันก็ต้อง 3,000 นะซื้อที่นี่800แต่นั่นถ้าเห็นอย่างนั้นแล้วเป็นไงบ้าง อย่างเราไปห้างสรรพสินค้าบางทีเห็นของที่เราจับใส่ตะกร้าตะกร้าตะกร้ามาถึงเคาน์เตอร์ที่จ่ายเงินเนี่ยบางทีมีเงินจ่ายพอไหม บางทีก็ไม่พอเหมือนกันเพราะขาดอะไรนั่นน่ะ ขาดอะไรก็ไม่รู้เราคิดอะไรกันแล้วกันให้โจทย์ไว้กันแล้วกันเสร็จแล้วเนี่ยถ้าตั้งหลัก แต่นี่ก็เหมือนกันทักแฟนไปด้วยสามีภรรยาไปด้วยนี่เตือนว่าเธอซื้อไปทำไมเนี่ยรู้สึกว่าหงุดหงิดไหมนะคนอื่นเธอแต่ถ้าเตือนตนเองจะหงุดหงิดตนเองไหม ไม่หงุดหงิดนี่ตั้งหลัก ดูตั้งสติดูเนี่ยตั้งสติดูเรากำหนดดูถ้าเราอยากได้เรารู้ว่าอยากได้ เราอยากได้พออยากได้ปั๊บมันจะปิ๊งขึ้นมาทันทีเลยมันจะให้โจทย์ซื้อไปทำไมที่บ้านมีตั้ง10 คู่แล้ว ลูกหลานเพื่อนซื้อมาจากเมืองนอกถวายอย่างมามอบให้เป็นของขวัญอย่างดีเลย ซื้อไปก็เป็นแล้วรองเท้าคู่หนึ่งเก็บไว้ได้สัก10 ปีถึงมา แล้วไม่ถึงแล้วก็ซื้อไปทำไม ซื้อมาเป็นขยะสิ้นเปลืองเปล่า800 บาทเนี่ย มันจะได้คำตอบด้วยตนเองแสดงว่านั่นคือตัวตั้งหลักแม่ ตั้งหลักนั่นคือตัวสัมปชัญญะสัมปชัญญะต้องรู้ทันก่อนและสติมันแล่นเร็วเองแหละและแล่นเร็วมาถึงมันจะจัดการให้มันต้องรู้ทันสติเนี่ยเหมือนกับยามเดินเวรตลาดตะเวนในหมู่บ้านเรา สัมปชัญญะเราต้องจ่ายเงินยาม จ่ายเงินยามอาจจะจ่ายให้ เจ้าของหมู่บ้านเป็นรายเดือนอะไรก็แล้วแต่รวมๆแล้วแต่ถ้าเราไม่จ่ายเงินเดือนให้เขาแล้วเขาจะมาลาดตระเวนให้เรามา นี่ก็เหมือนกันเราต้องจ่ายเงินเดือนให้จ่ายเงินเดือนให้ก็คือเราต้องรู้ทันนั่นแหละเป็นหลักสำคัญถ้าเราไม่รู้ทันสติไม่มาหรอก สติมันต้องรู้ทันในหลักการปฏิบัติต้องสัมปชาโนในหลักของการปฏิบัติมหาสติปัฏฐานนี่อาตาปีสัมปชาโนสติมาสติมาคือมีสติ สัมปชาโนคือกำหนดรู้ทันรู้ทันนี่เรารู้ว่าเราอยากได้รองเท้า เราอยากได้กระเป๋าถือรู้ว่าอยากได้พออยากได้แล้วมันจะได้คำตอบก็มันเองซื้อไปทำไม มันจะถ้ามันจะมีมันจะถามมันจะทำมันจะถามของมันเองในตัวเองเลย แต่ทีนี้จะได้คำตอบไม่ต้องซื้อถ้าเรามีอยู่แล้วนี่เราซื้อไปนะเราไม่ได้ไปฝากใคร ถ้าฝากใครก็อีกอย่างหนึ่งก็ว่าไปเนี่ย นี่ก็เหมือนกันมันจะได้คำตอบด้วยตนเองต้องสัมปชาโนต้องรู้ทันก่อน ทีนี้วินัยยะถึงจะถอนทั้งสิ่งวินัยยะโลเกพิชาโทมนัสสังถึงจะถอนอภิชาคือตัวชอบโทมนัสสังคือตัวชัง ชอบกับชังเนี่ย ชอบกับชังต้องมีกับทุกคนเราอยู่ด้วยชอบด้วยชังชอบทำให้อะไร ทำให้ลอยแต่ถ้าชังนี่ทำให้อะไร ลอยก็หล่นเท่านั้นเองแต่ถ้าผู้ที่ปฏิบัติธรรมแล้วมันหลุดก็มันหลุดก็แสดงมันต้องอยู่เหนืออะไร อยู่เหนือลอยด้วยไอ้หล่นเราไม่ต้องพูดถึงแล้วมันต้องอยู่เหนือหล่นแน่นอน ไอ้นั่นมันต้องอยู่เหนือแต่ถึงยังไงก็อยู่เหนือเป็นในขณะหนึ่งในระดับหนึ่งก็แล้วกันไม่ได้อยู่เหนือตลอดไป เรายังไม่ได้หลุดพ้นแต่เราต้องกำหนดต่อเนื่อง ในหลักการปฏิบัติต้องกำหนดต่อเนื่องในหลักการปฏิบัติญาติโยมซึ่งเป็นนักปฏิบัติกันก็แล้วนั่นก็ดีที่สุดเรามาใช้ในชีวิตประจำวัน แม้แต่การสวดมนต์ไหว้พระก็ทำให้มีสติได้เหมือนกันเพราะมันต้องมีสมาธิ ตัวสมาธิจะหนักแน่นผู้ที่มีสติดีถึงจะมีสมาธิดีสมาธิคือตัวมั่นคง ตัวมั่นคงตัวคงคงเส้นคงวาตัวตรงนั่นแหละ ตัวตรงนั่นแหละนั่นแหละเป็นหลัก ถ้าเราตั้งหลักได้อย่างนี้แล้วก็เรื่องความเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมาอยู่ที่เรื่องกฎแห่งกรรม ตัวกฎแห่งกรรมแต่เราต้องทำดีต้องทำด้วยความต้องทำด้วยอารมณ์การสร้างเนี่ยถ้าผู้ที่มีสติเนี่ยจะทำความดีทำด้วยอารมณ์ บางทีสติ เราจะใช้อารมณ์โดยขาดสติ ใช้อารมณ์โดยขาดสติเนี่ยเราจะทำงานมีเจตนาเต็มร้อยโดยขาดสติเยอะเลยอย่างส่วนอย่างงานเรื่องลบอย่างเนี้ยอย่างพ่นใส่ใครเนี่ยถ้าไม่มีอารมณ์มันจะพ่นออกไหม ไม่ออกนั่นแสดงว่าขาดสติมา นั่นแหละมาเต็มที่ทั้งนั้นแหละแต่เวลาทำดีเราไม่ค่อยได้ทำด้วยอารมณ์จริงไม่จริงอ่ะ แต่ที่มาปฏิบัติธรรมมาญาติมาฟังธรรมมาสวดมนต์เนี่ยอาจจะมาด้วยอารมณ์ ถ้ามาด้วยอารมณ์คือตัวตั้งใจถ้าตั้งใจได้ผลนะเดี๋ยวจะเล่าเรื่องสามเณร สามเณรเด็กไร้เดียงสา อายุ10 ขวบนี่ยังไม่รู้เดียงสาเท่าไหร่จริงไม่จริง หลานเราอายุ12 ขวบยังไม่ค่อยรู้เรื่องกันใช่ไหม ยังต้องเรายังต้องเป็นพี่เลี้ยงให้ต้องดูแลเขาเลย แต่มีสามเณรลูกศิษย์พระสารีบุตรพระสารีบุตรเนี่ยท่านมีเณรในอุปการะ ท่านมีเณรในการอยู่ในการปกครองมากกันแล้วกันพระสารีบุตรท่านอย่างพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบพระสารีบุตรเหมือนกับแม่นี่ แม่ก็แสดงว่าสามารถเลี้ยงลูกได้ใช่ไหมเลี้ยงลูกดูแลดีกว่าพ่อใช่ไหม แม่เนี่ยจิตอ่อนโยนกว่าพระสารีบุตรท่านเป็นอย่างนั้นเลยพระพุทธเจ้าท่านให้พระสารีบุตรเป็นผู้บวชให้พระราหุลใช่ไหมตอนเป็นสามเณรตอนเป็นเด็กเล็กๆอยู่ฮะ นั่นก็มีเณรในปกครองมากมากรูป เณรรูปหนึ่งซึ่งอยู่ในปกครองท่านนั่นแหละ พระสารีบุตรท่านเป็นพระอรหันต์ไม่เหมือนกับโยมไม่เหมือนอาตมาหรอกเราไม่รู้ว่าใครจะมีชีวิตอยู่กี่วันกี่เดือนเราไม่รู้ทั้งนั้น แต่พระสารีบุตรท่านดูรู้นี่ว่าเณรรูปเณรจะต้องมีชีวิตอยู่เหลือได้แค่10 วัน ระยะเวลาที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้อีก10 วันแค่นั้นเอง แต่สามเณรรูปนี้ชะตาตกพระสารีบุตรท่านบอกตรงๆเลยเณรเธอจะต้องเสียชีวิตภายใน10 วันเณรนี่ขยันมาก ขยันปฏิบัติอุปัชฌาย์ทำด้วยจิตบริสุทธิ์ คำว่าทำด้วยจิตบริสุทธิ์ก็คือทำด้วยเจตนาเต็มร้อยไหม เต็มร้อยนั่นแหละอะไรก็ถ้าเต็มร้อยได้ผลเต็มร้อยไหม ได้ผลเต็มร้อยแล้วทีนี้พอรู้ว่าจะต้องเสียชีวิตภายใน10 วันนี่จะทำด้วยเจตนาเต็มร้อยต่อไหม ผู้ที่เป็นพระอรหันต์ทำต่อผู้ที่เป็นพระอริยบุคคลทำต่อเหมือนเดิมไม่ให้บกพร่อง เณรนี่ทำกิจวัตรไม่บกพร่องเลยปฏิบัติเหมือนเดิมทั้งหมด อยู่มาได้3 วัน ทีนี้ก็ไปบิณฑบาตกับพระรูปพระไป2 รูปหรือ3 รูปอะไรนี่แหละ เหมือนกับอยู่บ้านนอกอย่างคุณสมชายก็สมัยบวชเณรคงอยู่บ้านนอกเหมือนกันนั่นแหละเราก็อยู่บ้านนอกดังนั้นแหละ ฉันเช้าที่วัดแล้วก็ไปบิณฑบาตโปรดญาติโยมซึ่งอยู่ห่างวัดเป็น 7-8 กิโล9 กิโลก็มีบ้านนอกอ่ะ ไปบิณฑบาตแล้ว อาหารมาแล้วก็เราฉันตามแม่น้ำลำธารไม่ได้มาฉันที่วัด เณรไปกับพระ2 รูปหรือ3 รูปก็เป็นแบบนั้นไป ในช่วงหน้าแล้งแบบนี้แหละ ขากลับมาอีกเส้นทางหนึ่งผ่านทุ่งนา ทุ่งนานานั้นเป็นนาลึก แต่ช่วงเดือนพฤษภาเมษานี่ถึงนาลึกก็กลายเป็นนาตื้นได้จริงไม่จริง น้ำมันแห้งงวด มองเห็นปลาเห็นแต่หลังปลาช่อนชัดเจนเลย ทั้งหนองใหญ่นี่ลองเดาก็รู้ที่ปลาสักกี่ตัวได้ มากจะมากกว่าหมื่นจริงไม่จริง มากต้องเกินพันตัวแน่นอน เสร็จแล้วเณรพระ2 รูปหรือ3 รูปถ้าไม่มีความคิดเลย เณรบอกนิมนต์หลวงพี่กลับวัดก่อนผมจะช่วยปลาก่อน ผมยังมีชีวิตอยู่ได้ถึง7 วันเณรยอมรับในความที่จะต้องอยู่ในโลกนี้แค่7 วัน ยอมรับเลยรับเต็มๆเลยรับทั้ง2 มือเลย และผมจะช่วยปลาก่อนปลายังแย่กว่าผมอีกจริงไม่จริง อย่างน้อยเขาอยู่ได้แค่3 วันก็เรียบแล้ว แต่เณรนี่ยังกำไรกว่าจริงไหม เสร็จแล้วก็ ตักเอาบาตรโบราณของบาตรใหญ่ใช่ไหม ตักปลาไปปล่อยในแม่น้ำแม่น้ำก็ห่างจากทุ่งนา พอสมควรตั้งแต่เที่ยงได้ เราลองเดาดูที่2 ทุ่มได้กลับวัดไหมเนี่ย นี่ตักไปจนปล่อยทำด้วยอารมณ์นั่นแหละเด็กนี่เขาก็จะมีอารมณ์เด็กก็เป็นอย่างนั้นนะทำด้วยอารมณ์ไม่มีใครใช้เลยถ้าเคยใช้นี่แบ่งกันคนละครึ่งจริงไหม หรือไม่ก็แบ่งให้เขาคนใช้ไปสิ25นี่เขารับเต็มเต็มร้อยเต็มเต็มเลยตักมีความสุข ปลาหมด อย่างเราเหมือนกันนะวันเกิดแล้วแล้วไปดูหมอที่ไหนก็บอกว่าต้องไปปล่อยเต่าปล่อยปลาที่วัดระฆังวัดสร้อยทองวัดไหนมีหลายวัดอยู่นะ ที่มันก็อันนี้ที่ตลาดเทเวศที่วัดใกล้ๆวัดเทวราชก็มีไหมแถวนั้นใช่ไหม นั่นแหละนี่ถนัดกันทั้งนั้นใช่ไหม สมมติว่า70ไปปล่อยกี่ตัว71แล้วทำไมปลากระมังหนึ่งไม่ปล่อยหมดล่ะ ดูเณรปล่อยหมดไม่ดูสิ อ้าวดีไหมเณรอายุ10 ขวบก็แสดงว่าต้องปล่อยปลา11 ตัวใช่ไหมในนี้กี่ตัวถามลองดูสิ อ้าวนั่นแหละลองดูสิก็ทำเพื่ออะไรเพื่อจะให้ปลารอดตายไม่ใช่เพื่อตัวเองได้ ต้องทำเพื่อให้เขาได้อย่าให้เราได้ เณรมีอารมณ์ที่จะให้ปลารอดตาย รอดตายตอนนั้นแหละเดือนนั้นปีนั้นก็แล้วแต่วันนั้นแหละในช่วงนั้นแหละแต่จะอยู่ชีวิตตลอดไปนั้นมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วปลานะ ถึงแม้แต่คนเราก็ยังอยู่ไม่ได้แล้วปลามันจะอยู่ได้ไงนี่เป็นไงบ้างก็กลับมาถึงวัดอุปัชฌาย์คือพระสารีบุตรไม่ดุเลย ไม่ดุก็ไม่ว่าอะไร ก็ไม่ถามด้วยอยู่เรื่อยไปนี่ครบ7 วันแล้ว7 วันก็คือ10 วันซึ่งผ่านมาแล้ว10แล้ว3แล้วจะไม่ยังเหลืออีก7นั้น7 วันก็ยังไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ทำต่อได้นี่ก็แสดงว่าบุญช่วยไหมเนี่ย แล้วบุญนี่มันจะเกิดจากอะไรอ่ะ มันต้องทำด้วยอารมณ์จริงไม่จริงอ่ะนี่ต้องทำด้วยอารมณ์ พยายามเราท่านทั้งหลายพยายามมีอารมณ์นักปฏิบัติก็ทำอะไรทำด้วยอารมณ์ แต่อารมณ์ดีไม่ใช่อารมณ์เสียอารมณ์ที่มีสติ แต่ถ้าอารมณ์ที่ขาดสติทำให้เสียหรือทำให้ดี อ้าวนั่นอารมณ์ที่ขาดสติก็ทำให้เสียแต่อารมณ์ที่มีสติทำให้ดีเนี่ยทำไมอารมณ์ที่มีสติที เรื่องอะไรสติยิ่งมียิ่งมียิ่งใช้ยิ่งใช้เท่าไหร่ไม่หมดนะ ตรงกันข้ามกับสตางค์นะจริงไม่จริง สตางค์ยิ่งใช้เท่าไหร่ยิ่งหมดไหม สติเนี่ยไม่หมดนะยิ่งดียิ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะก็ต่อไปกลับไปใช้สติกันให้มากๆหน่อยกันแล้วกันนะหรือว่าใช้สตางค์อย่างมีสติได้ไหม จะใช้สตางค์อย่างมีสติก็น่าจะดี นี่เป็นหลักสำคัญนะเราท่านทั้งหลายลองคำนึงถึง ในหลักการปฏิบัติตามหลักความเป็นจริงเนี่ยเณรทำมีอารมณ์ในการช่วยคนอื่น อย่างที่ก็แนะนำไม่ก็ว่าไปเถอะอย่างไปปล่อยปลาก็ปล่อยแต่ไม่ใช่ปล่อยเกินอายุไปตัวหนึ่งไม่ใช่นั้นนะก็ยังมีกระมังหนึ่งในตัวที่เราไม่ปล่อยเลยเขาจะว่าไงบ้างในกระมังนั้นนะ ยกตั้งกระมังไปก็แล้วกันอย่างไรแล้วแต่แล้วนะ แต่นั่นเราบางทีก็มีทรัพย์ไม่พออีกแล้วนะ เอาอะไรอีกแล้วนั่นก็เรื่อง ก็ว่าไปอย่างนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง เนี่ยลองดู ในหลักการนี้ เราท่านทั้งหลายนี่ถ้าเรามีตัวถ้ามีตัวนี้แล้วมันจะทำด้วยความตั้งใจ ทำอะไรก็ทำด้วยความตั้งใจหมด มีธรรมะต้องตั้งเวลาแล้วอายุมากขึ้นไปแล้ว อยู่กับอะไรดีสวดมนต์ก็ได้ สวดมนต์นี่ก็ดีเหมือนกันได้ประโยชน์เหมือนกันถึงไม่ได้เจริญวิปัสสนากรรมฐานสวดมนต์นี่มันเป็นสมถะ สมถะตัวทำจิตให้สงบ แต่สมถะนี่คือสยบความวุ่นวาย ให้มันสยบความวุ่นวายพอสยบความวุ่นวายได้สมาธิมันก็เกิด และสติมันก็คุมเกมอยู่นั่นแหละ อะไรมันก็จะมาไม่ได้ พยายามบทสวดมนต์ถ้าจะได้จริงตามที่พระอรหันต์ท่านพูดไว้เนี่ยต้องจำได้แม่น ต้องสวดชัดเจนถึงจะมีพลัง
แหมกำลังเพลินอยู่เชียวแต่ไม่เป็นไรค่ะเรามาติดตามกันต่อในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะเพราะตอนนี้ได้เวลาที่น้องเป็นหนึ่งจะพาพวกเราไปท่องเที่ยวแบบอิ่มบุญกันอีกแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วงธรรมะพาเพลิน วันนี้เป็นหนึ่งจะขอพาทุกท่านไปทัศนศึกษาแบบอิ่มบุญที่เกาะฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น ซึ่งจะมีสถานที่ใดน่าสนใจบ้าง เราออกเดินทางกันเลยนะคะ ฮอกไกโดเป็นชื่อจังหวัดและเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับ2ในประเทศญี่ปุ่น โดยในวันนี้เป็นหนึ่งจะขอพาคุณผู้ชมมายังเมืองซัปโปโร ซึ่งเป็นศูนย์กลางความเจริญของเกาะ โดยสถานที่แรกที่เราจะมาสักการะพระพุทธรูปและเนินเขาแห่งพระพุทธเจ้าแห่งนี้ที่สร้างเสร็จเมื่อปีคริสตศักราช 2015 โดยได้รับการออกแบบจากสถาปนิกชื่อดังของญี่ปุ่น โดยรอบมีการปลูกดอกลาเวนเดอร์ สวยงามมากเลยล่ะค่ะ เมื่อเข้ามาข้างในจะพบกับพระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่มีขนาด 13.5 เมตร เรามาสักการะไปพร้อมกันเลยนะคะ สาธุค่ะ เราไปชมบริเวณโดยรอบกันอีกสักนิดนะคะ รอบองค์พระมีรูปเคารพมากมายเลย อีกทั้งมีสระน้ำขนาดใหญ่ด้านหน้าด้วย บรรยากาศดีจริงๆเลยค่ะ เราเดินทางต่อกันเลยนะคะ มายังศาลเจ้าฮอกไกโดที่เก่าแก่ และมีอายุกว่า 140 ปี ซึ่งเป็นสถานที่ที่ชาวฮอกไกโดให้ความสำคัญในทุกๆกิจกรรมของชีวิตเลยค่ะ เรามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในศาลเจ้าแห่งนี้กันหน่อยนะคะ และบริเวณรอบศาลเจ้ายังมีธรรมชาติที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์อีกด้วยค่ะ และตอนนี้เราก็จะขอพาทุกท่านไปยังเมืองฟูราโนะเพื่อชมหนึ่งในไฮไลท์ของการมาเยือนเกาะฮอกไกโด ฟาร์มดอกไม้นั่นเองค่ะ ที่นี่มีดอกไม้นานาพันธุ์ สีสันสวยงาม สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ได้มาพบเห็นเป็นอย่างดีเลยค่ะ เราไปต่อกันเลยนะคะ ยังสระอาโออิเคะหรือที่เรียกกันว่าสระน้ำสีฟ้า ซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณของแม่น้ำบีเอะกาวะ ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองบีเอะบนเกาะฮอกไกโด สำหรับสีของน้ำในสระเกิดจากแร่ธาตุตามธรรมชาติในก้นสระ โดยเกิดมาจากโคลนภูเขาไฟโทคาจิ ทำให้น้ำในสระมีสีฟ้าและใสมากกว่าสระน้ำตามธรรมชาติทั่วไปนั่นเองค่ะ ก่อนจากกันจะขอพามาชมวิวทิวทัศน์เกาะฮอกไกโดยามเย็น บนยอดเขาฮาโกดาเตะที่ติด1ใน3วิวกลางคืนที่สวยที่สุดในญี่ปุ่นเลยล่ะค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพาทุกท่านมาทัศนศึกษาและไหว้พระในครั้งนี้ จะทำให้ทุกท่านมีความสุข ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ หากคุณผู้ชมอยากให้เราพาไปท่องเที่ยวแบบอิ่มบุญกันที่ไหน ก็อย่าลืมสื่อสารกันเข้ามาได้นะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ 313 อาคาร CP Tower ชั้น 26 ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ 10500 หรืออีเมล address ยกวัด7@gmail.com ค่ะ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะมีความสุขกับทุกสาระที่รายการพุทธปัญญาภิรมย์นำมาฝากนะคะ
และกลับมาพบกับเป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ได้อีกครั้งในเช้าวันพรุ่งนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกันมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ